นี่คือประชาชน คือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน ไม่เคยจะเกรงกลัว มีแค่มือก็จะชูขึ้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมนนท์ ภวนนท์สมบัติผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเขต ห้า อำเภอถลาง พรรคประชาชน เบอร์สอง ลูกชายพ่อแปะแม่นีสมบัติหลานครูเหอะสมบัติขอนำเสนอนโยบายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบการส่งเสริมผลักดันการแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งเพื่อให้น้ำประปามีใช้ตลอดปีแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอย่างตรงจุดและยั่งยืนผลักดันเพิ่มพื้นที่สีเขียวพลิกฟื้นทุ่งถลางชนะศึกจากทุ่งร้างเป็นลานสร้างสรรค์สร้างสวนป่าที่ร่มรื่นลานกีฬาพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วัฒนธรรมและสร้างแหล่งรายได้ให้กับชุมชนถลางอบจ.ประชาชนภูเก็ตมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองของเราโดยมีหมอเลอศักดิ์ลีนะนิธิกุลเป็นผู้สมัครนายกอบจ.หนึ่งกุมภากาภวนนท์สมบัติเป็นสมาชิกอบจ.โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอบจ.ประชาชนดูแลทุกคนทั่วถึงเท่าเทียมกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
วันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว ประชาชน ไม่เคยจะเกรงกลัว นี่ไงประชาชน ทุกคนจะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว